สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวของหุ้น bts ที่เราสามารถใช้คนละครึ่งชำระค่าตั๋วของรถไฟฟ้า bts ได้แล้ว จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวของหุ้น bts กันบ้าง ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ bts ก็เริ่มรับชำระค่าโดยสารผ่านทางโครงการคนละครึ่งเฟสที่สาม แล้วก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับ เป็นวันแรก ก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยทาง bts นะครับ ก็ได้มีการแจ้งว่าในวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็จะเป็นวันแรกซึ่งประชาชนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สาม แล้วก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับ จะสามารถใช้เงินสนับสนุนจากทางภาครัฐบาล ที่ต้องการช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระของประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ โดยเหตุผลหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทาง แล้วก็ลดการสัมผัสเงินสดและสร้างความปลอดภัยความมั่นใจในการเดินทางแก่ประชาชนนั่นเอง ซึ่งผู้โดยสารที่ลงทะเบียนกับโครงการคนละครึ่งเฟสที่สาม แล้วก็โครงการเพิ่มกำลังการซื้อนะครับ จะสามารถเริ่มชำระค่าโดยสารของรถไฟฟ้า bts แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับวิธีการใช้บริการอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหาข้อมูลจากในเว็บไซต์อีกทีละกันนะครับ รู้สึกว่าในข่าวอันนี้ก็น่าจะมีวิธีการคร่าวๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่างแล้วกันนะ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ลองเข้าไปเปิดอ่านดูอีกทีละกันสำหรับข่าวนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นข่าวที่ดีของหุ้น bts นะครับ ด้วยความที่พอมีคนละครึ่งเข้ามานะครับ มันก็มีโอกาสที่จะทำให้ยอดผู้โดยสารของรถไฟฟ้า bts เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ จากแต่ก่อนนะ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับ bts ก็มีการเข้าไปพูดคุยเจรจาในเรื่องของหนี้สินกับทางรัฐบาลนะครับก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นน่ะถึงตรงไหนแล้วนะครับ แต่ว่าล่าสุดเลยนะ ทาง bts นะครับ ก็สามารถที่จะรับชำระค่าตั๋วนะครับ โดยใช้โครงการคนละครึ่งได้แล้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังการซื้อด้วย โดยที่ราคาของหุ้น bts ในปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่ เก้าบาทสามสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น สำหรับในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น bts นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยแนวโน้มราคาของหุ้น bts ก็มีการ rebound กลับขึ้นมา แล้วก็ขึ้นไปยืนเหนือตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน ในกราฟรายวัน ซึ่งตอนนั้นนะครับผมก็คิดว่านะครับ แนวโน้มราคาของหุ้น bts เนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแนวโน้มจากแต่ก่อนเนี่ยเป็นขาลงมาโดยตลอดนะครับ ก็คิดว่าแนวโน้มของหุ้น bts ก็น่าจะเปลี่ยนมาเป็นขาขึ้นแล้ว สุดท้ายนะครับ ราคาของหุ้น bts ก็ไปได้ไม่ถึงไหนนะ ก็มีการย่อลงมานะครับ ทดสอบแนวรับตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน แล้วก็หลุดลงมานะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่า ราคาของหุ้น bts นะครับ ก็ลงมาสัมผัสตรงเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะครับ ซึ่งพอลงมาสัมผัสแล้วนะ ตัวราคานะครับก็ยืนนิ่งเลย ไม่มีการหลุดลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าณปัจจุบันนะครับ ตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญของหุ้น bts นะครับ เราก็ต้องมาดูว่าหลังจากนี้ไปนะครับ ราคาของหุ้น bts เนี่ยจะสามารถ rebound กลับขึ้นไปยืนเหนือตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันได้หรือเปล่า เอาง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาของหุ้น bts เนี่ยสามารถขึ้นไปยืนเหนือตรงบริเวณ เก้าบาทหกสิบ สตางค์ได้นะครับ ในกราฟรายวันเนี่ยแนวโน้มราคาของหุ้น bts ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งได้นะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟรายสัปดาห์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าแนวโน้มราคาในปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ ซึ่งผมมองแนวต้านที่สำคัญเอาไว้ตรงบริเวณ สิบ บาท ยี่สิบ สตางค์นะครับ ถึง สิบ บาท สามสิบ สตางค์ ถ้าเกิดว่าราคาของหุ้น bts สามารถทะลุตรงบริเวณนี้ได้นะครับ แน่นอนครับก็น่าจะถือว่าเป็นแนวโน้มที่น่าสนใจนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าราคาตรงบริเวณนี้น่าสนใจในการเข้ามาสะสมไหม สำหรับส่วนตัวผมนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างก็ถูกพอสมควรนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องดูหลายๆปัจจัยนะที่มันมีผลกระทบกับราคาหรือเปล่าตอนนี้นะครับ จึงทำให้ราคาของหุ้น bts เนี่ยมันปรับตัวลงมาได้ขนาดนี้ เราก็ต้องไปดูถึงตรงนั้นด้วยนะครับ ประกอบด้วยอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น bts กับข่าวที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็แนวโน้มทิศทางราคาของตัวบริษัทนะครับ เอ่อเมื่อวานเนี่ยรู้สึกว่าจะมีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นหุ้นที่ก็ถือว่าเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่มีข่าวออกมานะครับ ก็คือหุ้นยูปานั่นเองนะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนในเรื่องของข่าวสารที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อวานเนี่ยมี Big Lot เทขายออกมาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านหุ้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่า Big Lot อันนี้นะครับ เกิดจากผู้ถือหุ้นคนไหน ซึ่งถ้ามีข่าวที่ชัดเจนกว่านี้เดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันละกันนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับทุกๆท่านละกัน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ